Rare super rare rare super rare ว้าวเฮ้ยมันมีเสียงป๊อปอะ โอ
โอชิ
ชิมิไท
มิไท ย
ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ ให้ไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ในปีนี้เลยไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ Ochymy Toys ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีของที่กำลังป๊อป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 อยู่ค่ะ
เป็นไก่เหรอ
มันเป็นของเล่นมาใหม่นะคะ ที่เขาบอกว่าฟินมาก
หมาหอนกลับเลย
นั่นก็คือ นี่ มันเรียกว่า Blume Baby Pop มันจะเป็นเหมือนแบบต้นไม้อะทุกคน แล้วก็จะมีเด็กเป็น baby อยู่ข้างในต้นไม้เหมือนแบบเป็นรากต้นไม้ออกมา ดึงออกมาเป็นป๊อป ซึ่งตัว baby นะคะ มันก็จะมีแบบ rare super rare อะไรเงี้ยอยู่ด้วยอืม
มันมีเพลงของมันด้วยนะ
ฮะ
Baby ปั๊บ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 อ้าว
ไม่ใช่อ๋อ ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะ แกะก่อน โอ้มันดูดีจังเลยอะ
เฮ้ยทำไมมันแบบ
พลาสติกใส่ปิ๊ง
ทุกคนลุ้นมากเลยว่าจะได้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยตัวไหนคือ super rare กันแน่
super rare นี่คือแบบเจนจ้ะ เจนจ้ะ
ทุกคนอันนี้นะคะเขาเขียนว่าเป็นซีรีส์หนึ่งนะทุกคน นี่ทุกคนตัวข้างในนะคะที่ได้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าสิบตัวให้เราได้สุ่มกันเลยทีเดียว จะบอกว่าแต่ละตัวคือโคตรน่ารักเลย
อ๋อ แล้วมันมี costume ด้วยข้างหลังนี่
เฮ้ยทำไมมันหัวมันต่างกันอะ
เดี๋ยวดูนี่ก่อนนี่มี costume ด้วยนะมันสุ่ม costume ด้วย
เฮ้ยจริงอะ
ของตกแต่งตัวน้องเขาหลายๆอย่างนี่ไงแกถามว่าข้างบนมันมีหัวต่างกันใช่ปะ
อืม
มันคือความ rare ของแต่ละตัวครับทุกคนนี่นี่คือส่วนของ rare ทั้งหมดนี่คือหายาก
เฮ้ยอยากได้แต่อันเนี้ยเห็นแล้วปิ๊งเลยอะทุกคนอันเนี้ยที่มีคัพเค้กอยู่บนหัว
ฉันอยากได้ตัวที่เป็นก้อนเมฆแล้วมีพระจันทร์เพราะมันเหมือนปอมปุนจิน
เฮ้ยแต่ฉันก็ชอบตัวนี้ว่ะเป็นก้อนเมฆแล้วก็มีสายรุ้งเฮ้ยแต่ฉันก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะทัศ
เอาไปทุกตัวเลยไป
เฮ้ยมี super rare ด้วยทุกคนนี่มาดูฝั่งของ
เฮ้ย
super rare นะคะเห็นว่ามันจะมีแบบว่าหัวเป็นสายรุ้งก้อนๆน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็หัวเป็นเพชรทุกคนแล้วก็เป็นไอศครีมหอยแบบแอเรียล
วิธีเล่นก็คือบิดออกชิมครีมและก็จุ่มนม
อันนี้คืออะไร Snuggle Buddy
เป็นเพื่อนของมันซึ่งคิดว่าถ้าเกิดได้เพื่อนนี่คือดวง โชคร้ายสุดๆ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอาไว้ใส่น้ำน้ำน้ำเย็นด้วยอ่ะอ๋อต้องถอดชุดแล้วใส่น้ำเย็นกางเกงในน้องจะเปลี่ยนสีเฮ้ยมาลองดูดิ
เฮ้ยจริง
เอานะเอาตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนคอมเมนต์ครับทุกคนคอมเมนต์หนึ่งสองสามสี่ห้าอยากให้เราดึงตัวไหนก่อนคอมเมนต์เลย
สี่พี่
ฝนคอมเมนต์ว่าสี่นะ
Rare super rare rare super rare ว้าวเฮ้ยมันมีเสียงป๊อปอ่ะขออีกรอบ
เฮ้ย
เสียงดีอ่ะ อืม ไม่อยากเล่นบ้างอ่ะ
โอเคเล่นละมาต่อเลย ทุกคนมาลุ้นกันว่าตัวข้างในนี้จะเป็นตัวอะไรนะฮะเอาให้หมุนนะเขาบอกให้หมุนมันมีลายลูกศรเขียนว่าให้หมุนอยู่
Rare เฮ้ยทำไมไม่มีตัวอยู่อ่ะพี่เราเราต้องได้ตัวนั้นแน่เลยพัดดีอ่ะ
ฝั่งนี้
ทำไมตัวมันไม่มีอ่ะมันปกติมันต้องมีหัวว่าแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่ ไม่
ไม่
อะไรวะเนี่ย
ไม่
ทุกคนดูดิมันมันเล็กนิดเดียวมันเล็กเล็กกับเล็กมากโอ้ my gosh โคตรจะร้องไห้เลยอะแบบ
ร้องไห้อ่ะ
อันนี้มาทำไมเนี่ยคือแค่เหยียบมันก็ติดเท้าแล้วก็หายไปเลยอะ
เขาบ้างดีกว่าทุกคน
หนึ่งสองสามสี่คอมเมนต์ครับ
อันนี้
ลอง
จะเอาแล super rare เฮ้ยมีหัว
เฮ้ย
มีหัว มีหัวใจออกมาทุกคน rare ปะ
ตัวนี้แรดิฮะจะไม่ผิด
อ้าว
มีพระจันทร์ที่
แต่น้องทำไมน้อง
น้อง ทำไมน้องตัวดำถ้าเกิดตัวแรมันต้องเป็นพระจันทร์แล้วมีตัวขาวไม่ใช่ของปลอมอีกแล้วใช่ไหม
หรือไอ้พวกนี้มันสุ่มเปล่า
แน่นะเป็นมูดมันจะมีสมมูดนะครับคืออารมณ์ของน้องแต่ละตัวนะฮะอันนี้คือน้องแบบว่าตาแป๋วเป็นประกายกากเพชรเลย
ทุกคนคือน้องน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะนี่แต่ว่างงที่น้องผิว
ก็น่าใช่ อาจจะสุ่มผิวหรือเปล่า
ไม่ตรง
อาจจะสุ่มผิวสุ่มผิวก็ได้
อืมนั่นน่ะดิ ตัวนี้นะคะชื่อ Dreamy นะทุกคนแล้วก็มีพระจันทร์อยู่บนหัว
แล้วแกะไงอ๋อต้องลอกข้ามน้องนะทุกคน อุ้ย อุ้ยแกะยากอยู่นะ
จริงๆน้องลงน้ำอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะ
อุ้ย
อุ้ยกางเกงใน กางเกงในเราจะเปลี่ยนสีถ้าเราลงน้ำเนี่ยน้ำแมว
เดี๋ยว
<laughs> ทุกคนเราจะพาน้องไปอาบน้ำ ฉุม น้ำไม่เย็นหรือเปล่าบี้น้องต้องอาบน้ำเย็นเท่านั้น
เฮ้ยลืมมากไอเด็กนี่ อืมเอาสิ
เฮ้ยน้องต้องขาวเชื่อดิ
เอาให้สู้ซ่า
เขาว่าน้องจะขาว
ให้มันสู้ซ่าเอาไปอีกก้อนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
ทุกคนตรงนี้ไอ้ตรงนี้เห็นตูดปะทุกคนตูดกำลังเปลี่ยนสี ชลึงน้องเปลี่ยนสีกางเกงในเรียบร้อยแล้ว อ้าว
แกต้องห้ามจับเมื่อไหร่ที่เราไปจับบางอย่างในปุ๊บจะกลายเป็นสีขาวนะทุกคนเพราะว่ามือเรามีอุณหภูมิอ่ะขาวแล้ว
งั้น ให้น้อง ระบำอยู่ในนี้ก่อนแล้วกัน
นอน เอออันต่อไปฉันเลือกเองดีกว่าเพราะว่าของแกเลือกอาจจะแบบไม่ เจ๋ง เบอร์สอง เฮ้ยใหญ่เหมือนกัน ของใหญ่ของใหญ่
เฮ้ย เฮ้ ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
มีมีหัวมีหัวเด็กๆมา
อุ้ยมีหัวเป็นเค้ก
ว้าว เฮ้ยน้องกำลังหลับน้องกำลังหลับครับทุกคน น้องหลับอยู่
ไหนน้องชื่ออะไรตัวนี้นะคะตัวนี้ชื่อว่าโปปี้
เดี๋ยว
ปูปี้
อันนี้แกอ่านอ่ะมันไม่ใช่ชื่อมันคือมูดอารมณ์ของแต่ละตัวนี่ปุ๊ปปี้แบบไม่ใช่ปุ๊ปปี้เลยที่กำลังหลับนี่มัน
เออวะ
sleeping
เออนั่นนี่ดรีมมี่เมื่อกี้มันไม่ใช่ชื่อดีกว่าทุกคน
เออ
อุ้ยน้องเป็น adorable ทุกคนมันคือตัวนี้นี่นี่นี่
มันคืออะไรอ่ะวิปครีมเหรอเป็นแบบวิปครีมกับมีเชอร์เอ่อราสเบอร์รี่อยู่ข้างบนเข้าไปเลย หุย
เฮ้ยเปลี่ยนเร็วจัง
มาเป็นสีน้ำเงินเหมือนว่าเป็นสีม่วง
กางเกงในสีน้ำเงินนะคะ
เฮ้ยน่ารักดีนะทุกคนมาต่อเลยต่อเลย
เขาเองเขายังเปิดว่าเขาชอบอ่ะ
อ่า
เขาชอบเสียงมากเลยอ่ะ
หุย
เฮ้ย น้องเขาเห็นดอกดอกบนหัวน้องไปนะ หนึ่งสอง ถึง
คือตัวกระบองเพชรอ่ะ
อุ้ยน้องมีหัวเป็นกระบองเพชรนะทุกคนข้างบนมีดอกกระบองเพชรด้วยน้องหลับตาอยู่
คือ adorable
หนีแล้วลงเลยดีกว่าอาบน้ำซะ
สีอะไรวะ
คลอดออกมาจุ๋ม
สีชมพู
กางเกงในสีชมพูนะคะ
อันสุดท้ายของฉันล่ะ อุ๊ยชัดเลย เบาขยงขนาดนี้
จึงเลย
ของเพื่อน มาพร้อมกับของเพื่อนไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่อ่ะ
ยาสีฟัน
ช็อกโกแลต
กระจก
ไม่มีแล้วหรอ
เห็นไหม นี่นะ นี่
เฮ้ย
แล้วก็ช็อกโกแลต
ข้างในแบบนี้อีก
แล้วก็ยาสีฟัน นี่มันทางใต้เปล่าคุณร้อง
เฮ้ยนี่ accessory ทุกคนเขามี accessory มาให้นะคะเป็นชุดน้องปู
นี่ทุกคน
ชุดปูแดง
ในนี้เขาซ่อนของไว้ด้วยนี่
สไลเดอร์
ของสไลเดอร์สไลเดอร์นี่นี่นี่ติดตรงนี้ เฮ้ย
อะไร ฮึ
ทำไงวะ
ฮึ
ว้าย เฮ้ยทุกคนดู มันคือสไลเดอร์จริงๆด้วยครับนี่
อ๋อสไลด์ลงไปในน้ำเหรอ
ใช่
ปิ้ว
นี่คืออะไร อ๋อนี่ติ๊กเกอร์นะมีติ๊กเกอร์ตกแต่งอ๋อนี่อะไร นี่ฉัน
เราจะแยกกันเล่นทำไมอะครับ
นี่ฉันชอบเล่น
มันคือเก้าอี้นะคะอยู่ตรงนี้
นี่คือเตียงน้องเขา อันนี้ก็เป็นกล่องเก็บอุปกรณ์น้องเขานี่ แต่งยาก
เราไม่แต่งตัวน้องเขาเหรอ
แต่งนี่อ่าแต่งแต่ง
ตัวแรกที่เราจะแต่งนะคะคือตัวนี้ใส่ชุดให้น้องก่อน
น้ำใส ไม่ใส่เสื้อ ดื้อเหรอ ใส่เสื้อดิ ว้า
คั เด็ก
อืมเดี๋ยวซะ
เพราะตัวอื่นไม่มีชุดอะ
ก็ใส่ชุดเดิมนี่ไง ถ้าจะเล่นบอลไปไม่เล่นบอล บอล มันตายมันหมด
เดี๋ยวมันมี accessory ใส่ทำไมแกไม่ใส่ accessory เข้าไปด้วย
ไม่ใช่เป็นของเล่นให้น้องเขาถือเล่นเฉยตั้งเป็นตั้งแบบเป็นตั้งประดับฉากนะครับทุกคนอันนี้ เฮ้ยข้างในมีของอีก ตุ๊กตาอยู่เฮ้ยนี่ของเพื่อน
บัดดี้
เนี่ยมียูนิคอร์นมีหมูแล้วก็มีกวางเรนเดียร์นะฮะ
เป็นไงคะทุกคนน่าเล่นไหม
เอ้ยหนุกดีนะเอาจริง
มันน่ารักดีนะ
คือตอนผมว่าอันเนี้ยมันเจ๋งทุกอย่างนะคือหนึ่งคือตอนเราดึงเนี่ยมันมีความฟินแบบเหมือน Pop It แล้วอะ นี่คือจุดที่หนึ่ง
ใช่
จุดที่สองคือผมได้สุ่มทุกคนผมได้สุ่มครับ
มันลุ้นน่ะ
เออไม่ได้สุ่มแล้วมันลุ้นอะแล้วมันสนุกดีอะสามมันลงน้ำเปลี่ยนสีอีก
ใช่
สี่มันมีฉากเยอะแยะอย่างเงี้ยสไลเดอร์ ห้ามันมียูนิคอร์นมาให้ โคตรคุ้ม
เขาว่ามันสนุกมากเลยทุกคน
อันนี้ซื้อมากี่บาท
หกร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ก็แปลว่าตกอันละประมาณเกือบร้อย
ใช่
ก็คุ้มนะ
ได้ตัว baby มาสามตัวนะคะทุกคนแล้วก็ได้
อืม
buddy เนี่ยมาทั้งหมดสามตัวเหมือนกันค่ะแต่เสียดายได้ชุดมาชุดเดียวเอง
แต่เกิดว่าใครเปิดแล้วแบบได้พวกแบบอ c เซสซอรี่เล็กๆเยอะๆน่าจะเศร้าอ่ะ
แต่เรายังโชคดีนะคะที่ครั้งนี้เราได้ตัว super rare ค่ะ สุดยอด
ฝีมือไงฝีมือไงใครเป็นคนเปิดยังเป็นคนเปิด
เป็นไง
ดวงฉันทั้งนั้นเลย
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับ Boom Baby Pop บอกเลยนะคะว่าน่ารักแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยอะทุกคนลองไปเล่นนะแค่ได้ยินเสียงป๊อปอันนี้ก็ฟินแล้วอะทุกคนและยังได้ลุ้นอีกหูยิ่งฟินเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ใช่ ใช่ สุดยอด ประทับใจอันนี้ประทับใจจริงถ้าใครมีอะไรแบบน่ารักน่ารักอยากให้เรามารีวิวนะคอมเมนต์บอกไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Ochymy Dom ด้วย
วันนี้ไปแล้วนะคะโอ้
โอ ชิ
ชิ
มิ
มีทอย
ทอยบ๊ายบาย
เป็นไงบ้างคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติ่งหูจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ไปเลยคอมเมนต์ไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หนึ่งล้าน subscribe หนึ่งล้าน subscribe หนึ่งล้าน subscribe